สวัสดีครับ วันนี้มาดูอัปเดต เพมน่า บิดรากบิดต้นนะครับว่า จาก ที่เป็นตอครั้งที่แล้วนะครับ เราได้กิ่งประมาณไหนละ นี้นะครับ ตั้งทรงไว้ประมาณนี้ละ เดี๋ยวก็ปล่อยฟูแล้วก็ สร้างต่อกิ่งนี้จะเป็นกิ่งที่ เป็น ระยะข้างหน้านะครับ ก็จะเอาให้มันต่ำหน่อยแล้วก็ นี่เป็นกิ่งหลังเพื่อให้มีความลึก อันนี้จะทำเป็น แบ่งเป็นชั้นๆนะครับ ก็เลย วางตำแหน่งกิ่งให้ ห่างกันนิดนึง พอ เดี๋ยวจะมีกิ่ง ฝั่งนี้ออกมานะครับ เพื่อขึ้นมาตรงนี้มันจะแบ่ง เป็นชั้นๆได้นะครับ นี่นะครับ ได้ประมาณนี้ละ จากที่ เรา ถ่ายคลิปไว้ ตอนยังเป็นตอกันนะครับพวกนี้ นะครับ ช่วงที่ไม้โตเร็วแบบนี้ต้องคอยดูนะครับ อย่างประมาณเนี้ยอมลวดประมาณนี้ต้องแกะออกแล้วนะครับ ตอนที่เราทำเรา จะ กะว่าจะตัดเพมหน้าตอนไหนนะครับ ก็ ตอนที่ยังเป็นกิ่งเดียวเราก็เผื่อไว้ว่าเดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นอีก อย่างต้นนี้นะครับ ตัดตอนยัง เล็กเท่านี้เองนะครับ พอเริ่มสร้างรายละเอียดนี้ไปนิดนึงกิ่งนี้ก็ เริ่มใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ลองกะเอาตามที่อยากได้นะครับ แต่ว่าเผื่อ ระยะ ในการโตไว้ด้วยนะครับว่าระหว่างที่เรา สร้าง กิ่งรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวขนาดมันจะขึ้นอีก อย่างเนี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ พอสร้างรายละเอียดแน่นๆนะครับ ปล่อยฟูอีกรอบสองรอบ พวกนี้มันจะใหญ่ขึ้นอีก นะครับ ตั้งกิ่งตั้งทรงไว้ ต้นนี้ก่อนหน้านั้นก็ยัง ไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ พวกนี้ย้อนไปดูใน คลิปเก่าๆได้ครับ อย่างนี้นะครับ สร้างเพมหน้าต้อง ระวังเนี่ยครับ เมื่อวานรีบแกะลวด เพราะว่า ใกล้จะขาดแล้วนะครับ ถ้าไม่แกะ แต่พอเราแกะแล้วเราปล่อยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเนื้อเยื่อเขาก็จะ เดินเต็มรอยลวดนะครับ แต่ก็พยายาม อย่าให้ลวด บาดลึกมากจะดีกว่าเนี่ยครับ จริงๆอันนี้ก็ กินเนื้อไปเยอะแล้วนะครับ แต่พอ มันเริ่ม ไม้เริ่มเดินนะครับ เนื้อเยื่อเริ่มขึ้นมาเติมก็ รอยแผลลวดก็เริ่มจะหายไปแล้วนะครับ นี่ครับ พวกนี้ก็มีกระถางรอแล้วนะครับ เป็นกระถาง ฟรีฟอร์ม ก็ ต้นนี้กะจะรอ ทำตำแหน่งพวกกิ่งให้ยอดได้ขนาดแล้วก็วางกิ่งเพิ่มอีกนิดนึงก็จะไป ใส่กระถางสร้างต่อในกระถางจริงแบบพวกนี้แล้วนะครับ ก็เริ่มแล้ว ต้นนี้ยังหากระถางไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตเพมหน้านะครับ ส่วนที่เหลือนี่ยกออกไปตากแดดอยู่ครับ ก็ขอตัวยกพวกนี้ออกไป รับแดดเพิ่มหน่อยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเยอะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเลี้ยงบอนไซจิ๋วกันทุกท่านนะครับ มีที่สร้างอะไรไว้ก็ถ่ายมา อัปเดตในเพจบอนไซเพมหน้าให้ชมกันบ้าง หรือว่าเข้าไปพูดคุยได้นะครับ มีคำถามอะไรเข้าไปในเพจบอนไซเพมหน้านะครับ จะเข้าไปตอบบางทีในช่องทางอื่นอาจจะไม่ได้เข้ามาดูเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะเข้าไปตอบในข้อความในเพจอยู่ทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ